สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว PSI กดช่องสารดีหมายเลข เก้าสิบเก้า
โกโก้อารยะสุภฤกษ์ผู้จัดการกองประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์มอบมงกุฎและสายสะพายใหม่ให้แก่ปริมกมลวรรณสมสะอาดมิสแกรนด์อำนาจเจริญ สองพันยี่สิบสอง ควบตำแหน่งถึง สอง ปีซ้อน โดยมงกุฎประจำตำแหน่งในปีนี้มีชื่อว่าอำนาจบารมีรัศมีจันทรา มงกุฎอำนาจบารมีรัศมีจันทรานั้นได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบและจัดทำมงกุฎมิสแกรนด์อำนาจเจริญ สองพันยี่สิบสอง เนื่องด้วยจังหวัดอำนาจเจริญมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันเป็นที่เคารพบูชาอยู่ด้วยกัน สาม สิ่งนั่นคือ พระมงคลมิ่งเมือง พระคู่บ้านคู่เมืองชาวอำนาจเจริญ ถ้ำศักดิ์สิทธิ์อันได้แก่ถ้ำแสงแก้วและถ้ำแสงเพชร พระเหลาเทพนิมิตรที่ศักดิ์สิทธิ์และงดงามที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วย
มนวันสมสะอาดค่ะมิสแกรนด์อำนาจเจริญ สองพันยี่สิบเอ็ด และ สองพันยี่สิบสอง นะคะ ก็สำหรับการเปลี่ยนมงกุฎนะคะ ก็ถือว่าถึงแม้ว่าเราจะมงไปแล้วเนี่ย แต่เราก็ยังมีความตื่นเต้นอยู่ เหมือนเรามงอีกรอบนึง ใช่ แล้วก็ที่จัดงานครั้งนี้ขึ้นเนี่ย เพื่อแสดงถึงว่าเราเนี่ยใส่ใจในทุกรายละเอียด ตั้งแต่ก่อนเข้ากอง ไม่ใช่ว่าพอเรามงปุ๊บ มงเสร็จปุ๊บ แล้วเราจะหาย คือเราใส่ใจในทุกๆแคมเปญที่บอสจัดขึ้น แล้วก็อย่างที่เห็นในงานว่าเราใส่ใจแม้กระทั่งชุดประจำชาติ ชุดประจำจังหวัด ชุดว่ายน้ำทุกอย่างคือผ่านกระบวนการคิดร่วมกัน มีการเอ่อแสดงไอเดียร่วมกันจนเราได้ชุดที่เหมาะสมกับตัวเราบุคลิกเรา แล้วก็ผ่านความเห็นจากพี่ๆทีมงานอำนาจเจริญทั้งหมดค่ะ ซึ่งบอกเลยว่า ทั้งทีมงานแล้วก็ตัวพิมเองเนี่ยทำงานค่อนข้างที่จะหนักมาก อย่างวันนี้ก็คือต้องขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคนเลย เพราะว่าไม่ได้นอนกันเลย จัดดอกไม้จนถึงเช้าที่เห็นดอกไม้อยู่นี่นะคะ ก็คือเราไม่ได้จ้างช่างเลย คือทุกคนช่วยกันนะคะ คนละไม้คนละมือค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวจะเข้าเอ่อใกล้เข้ากองแล้วนะคะ ช่วง สี่ เมษายนนี้ เดือนเมษายนนี้ก็คือบอกเลยว่าเตรียมตัวดูนางงามกันจนตาแฉะแน่นอนนะคะสำหรับใครที่มีนางงามอยู่ในใจอยู่แล้วนะคะ ยังไงก็ฝากปริมกมลวรรณสมสะอาดมิสแกรนด์อำนาจเจริญ สองพันยี่สิบเอ็ด และ สองพันยี่สิบสอง ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอีกสักคนแล้วกันนะคะ เพราะว่าก็สู้สู้มาแบบทุกปี ปีนี้ก็สู้ให้สุดเหมือนกันค่ะ แล้วก็รอเจอพี่ณวัฒน์นะคะ